การสร้างเสน่ห์ในการพูดมีอยู่ 2 วิธีครับ 1. การสร้างเสน่ห์ทางกาย 2. ทางวาจา วันนี้ผมจะมาแนะวิธี 5 วิธีการสร้างเสน่ห์ทางกายขณะเวลาพูดบนเวทีครับ 1. การแต่งกายต้องให้ดูเหมาะสมจัดท่าทีให้ดูสง่าผ่าเผยสุภาพ ดูเป็นกันเองกับผู้ฟัง ใบหน้าของเราต้องเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส การยืนอยู่บนเวทีต้องยืนด้วยท่าทางที่มั่นคงก่อนจะกล่าวถ้อยคำคำแรกออกไป หลีกเลี่ยงลักษณะก้มๆเงยๆในการอ่านโน้ตย่อ 2. การวางท่าทางขณะอยู่บนเวที เราต้องหันหน้าให้ผู้ฟังเสมอ บุคลิกภาพเราขณะอยู่บนเวทีต้องสง่างามเป็นธรรมชาติไม่ลุกลิกลุกลี้ลุกลน บุคลิกภาพต้องดูน่าเชื่อถือและที่สำคัญต้องดูไม่เกร็งนะครับ 3. การใช้สายตา การใช้สายตานี่มีความสำคัญมากๆ การมองผู้ฟังมองแต่อย่าจ้อง มองกลางห้องประชุม มองไปให้ทั่วถึงทั้งซ้าย ขวา หน้าและหลัง มองให้เป็นธรรมชาติ ไม่มองหัวรองเท้าผู้ฟังหรือเพดานห้อง 4. การใช้ท่าทาง การใช้มือประกอบการพูด การเคลื่อนไหว การใช้มือบอกจำนวน บอกขนาด รูปร่าง ทิศทาง และความรู้สึก 5. การแสดงความรู้สึกด้วยสีหน้าให้สอดคล้องกับอารมณ์ของเรื่องที่เรากำลังจะพูด เช่น เรื่องเศร้า เรื่องสนุกสนาน เรื่องตื่นเต้น เรื่องปลุกเร้า หรือเรื่องธรรมดา ทั้ง 5 ข้อนี้ท่านลองไปฝึกและทบทวนดูนะครับ